ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพและปฏิสันถารคุณครู
ใจ
เก้าอี
หลังล้าง
หลัง มือ
เท้า
เท้า
ลุก
ลุก
ลุกพนม
มอง
พนม
ยิ้ม
ยิ้ม
สวัสดีค่ะ คุณครู
หนูเคารพ
คุณครู
เพราะคุณครู
ให้ความรู้ และนิสัยดีแก่หนู หนู
จะ
ตั้งใจ
เรียนค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู นิ่งย่อนั่งนิ่ง
จะให้เราดูวีโอก่อน
มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะไหนช่วยกันตอบซิมี ใครคิดได้นอกเหนือจากเพื่อนบ้างนอกจากจิตใจสบายสงบใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเราได้รู้จักตัวเองนะคะรู้จักตัวเองด้วยเนาะโอเค ที่โรงเรียนของเราเราให้นักเรียน นั่งสมาธิตอนไหนบ้างคะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าค่ะ
โอเค
ตอนเช้าค่ะ
ใครรู้จักการนั่งขัดสมาธิบ้าง ถ้าเรานั่งกับพื้นการนั่งขัดสมาธินะคะ
นั่งขัดสมาธิ
ใช่นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวามาทับขา
ขาซ้าย
ขาซ้ายมือขวาทับมือ
ซ้าย
เก่งมากอ่ะทีนี้ตอนนี้เด็กๆนะคะลองดูซิเราสามารถเอาขาขวาทับขาซ้ายได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
ดีมากอ่ะมือขวาทับมือซ้ายได้หรือยัง
ได้ค่ะ
โอเค เขาบอกว่าถ้านักเรียนนั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ยเราสามารถนั่งปล่อยเท้านะคะแล้วก็
นั่งห้อยขา
นั่งห้อยขาได้แล้วก็เอามือมาทับกันนะคะมือขวาทับมือซ้ายถูกต้อง
มือขวา ทับมือซ้าย
ตั้งมั่นตั้งจิตนะคะตั้งมั่นตั้งจิตให้เรารู้สึกสงบสบายเนาะเราไม่ต้องไปฝืนมันนะคะให้มันสบายสบายนั่งตัวตรงหลังตรงนะคะแล้วก็อะไรเอ่ยขั้นตอนสุดท้ายละ ขั้นตอนสุดท้ายละ
ค่อยๆหลับตา
หลับตาสมาธิ
หลับตาลงเบาๆ
ใช่ถูกต้องโหง่ายมากเลย
หลับตาลงเบาๆค่ะ
หลับตา เธอที่รักขอเธอ ผ่อนพักอยู่เคียงข้างฉัน นั่งให้สบาย ผ่อนคลายชีวันณปัจจุบัน อยากยงตรงนี้ ลม หายใจเข้า ลม หายใจออก หายใจ บอก ถึง สิ่งที่เป็น คน หายใจ ยาว ลม หายใจเย็น คน หายใจเป็น เห็น ลมหายใจ ลม หายใจเข้า ลม หายใจออก ลม หายใจบอก ถึง สิ่งที่เป็น คน หายใจยาว ลม หายใจเย็น คน หายใจเป็น เห็น ลมหายใจ วันวานไม่อาจหวนมา พรุ่งนี้เพลาจะมาถึงไหม ปัจจุบัน ขณะจงกระจ่างใจ เพียรภาวนาไว้แค่นี ก็พอ เพียรภาวนาไว้แค่นี้ก็พอ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจบอก ถึงสิ่งที่เป็น คนหายใจยาว ลมหายใจเย็น คนหายใจเป็น เห็นลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจบอก ถึงสิ่งที่เป็น คนหายใจยาว ลมหายใจเย็น คนหายใจเป็น สุขเย็นนิรันดร์ สุขเย็นนิรันดร์